ข้างบนแล้วลงมาจากฮอพอลงมาถึงสนามลานฮอที่ ศูนย์แก่งกระจานอุทยานแห่งชาตินะครับลงมาถึงปุ๊บเขาก็จะคุมตัวไปข้างใน อันดับต้นๆก็ไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง เสร็จเขาก็ต่อมาแล้วก็ไปทางอีกฝ่ายอีกแผนกหนึ่งครับแผนกหนึ่งเขาก็จะตรวจ สุขภาพแล้วก็จะทำอาการเป็นยังไงสุขภาพดีไหมรู้สึกเป็นยังไงมีอาการอะไรบ้างไหม นั่นแหละครับแล้วก็ต่อมาเขาก็จะส่งไปอีกแผนกหนึ่งคือ ตรวจ DAN อย่างที่เขาว่าเนี่ยคือ เขาว่าตรวจ DAN นะครับคือเขาจะถอนเส้นผมแล้วก็ เอาไม้สำลีนะครับลงไปข้างในปาก
อืม
แก้ม
ซึ่งอันนั้นเรายินยอมไหม เราก็ต้องทำ
ก็ไม่รู้อะไรเลยก็ ยอมเขาหมดเลยครับ
อืมอืมทุกคนเลยเหรอ่ะปู่ด้วยเหรอคะเออปู่ด้วยใช่ไหม
จริงๆแล้วเราก็
我得叫六。
ของปูนี่แค่เจาะเลือดปูกับหลานเขาสองคนนี้เขาแค่เจาะเลือดแต่ผมนี่โดนถอนเส้นผม ครับ
ตึงไป
ดึงไปครับเขาว่าเขาจะคอดึงไป5 เส้น
อืม
จริงๆแล้วเขาได้ไปกี่เส้นผมไม่รู้ เพราะตรงนี้มันก็เจ็บ
อืม
เขาดึงมาหลายที
แล้วก็เอาน้ำลาย
ครับ
ทุกคนเลย
ครับลูกผมก็โดนครับ
เด็กด้วย
เด็กด้วยครับ ตอนนั้นโดนคุมตัวลงมา ครอบครัวผมนะครับมี ผมแล้วก็ แฟนผมแล้วก็ลูกผม2 คน ก็โดนเหมือนกัน
อืมตัว DNA
ตรวจ DN ก่อนที่จะตรวจเขาจะคอยดึงเส้นผมเขาจะให้ไปถ่ายรูป ให้ถอดแมสออกด้วยตอนนั้น
อืม
พวกผมก็ทำตามอย่างที่เขาให้ เขาทำให้
อืม
จริงๆแล้วพวกผมก็ไม่ได้รู้ว่า เขาตรวจ DN นั้นตรวจไปเพื่ออะไรเราก็ไม่ได้รู้ไงเราก็ต้องยอมเขาไปหมดนะครับ
อืม เออ แต่ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้เจอทนายไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เจอใครเลยครับทนายแม้กระทั่งญาติพี่น้องของเราที่ว่า อยู่ข้างนอกครับ เขาพวกผมก็ไม่เจอมีแต่ญาติพี่น้องที่ว่าโดนจัดกลุ่มมาก็พวกนั้นนะครับที่ว่าได้เจอเนี่ย
อืม
他那我这个日我们把酒嘛，他个去了。
แต่เราเจอทนายเนี่ยทนายไหนเราก็ไม่รู้มีเจออยู่2-3 คนครับ ที่ว่าเจอทนายนี่คือ เจอตรงที่ห้องสอบสวนนะครับคือ
อืม
ตอนที่ว่าตำรวจสอบสวนแล้วครับ เราก็เจอตรงนั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าทนายไหนทนายไหนเราก็ไม่รู้
อืมอืม แต่ว่าเรื่องที่แบบชาวบ้านถูกกระชากขึ้นหอนี่เรายืนยันได้ใช่ไหม
ยืนยันได้แต่ผมนี่ไม่โดนครับมีผมคนหนึ่งครับยืนยันได้ว่าผมนี่ไม่โดนแต่
อืม อืม
พี่น้องญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาที่โดนก็มีนะครับ
อืม
แต่ผมเนี่ยไม่โดน
อืมแต่ว่าคนที่โดนเนี่ยคือเขาสามารถระบุได้ใช่ไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ ทำยังไง
เขาระบุได้แล้วเขายืนยันตนได้ว่าคนไหนคนไหนเขาก็ยืนยันเพียงแต่ว่า อย่างที่ วรวุฒิเขาบอกว่าทำไมไม่เอาหลักฐานถ่ายรูปมาอย่างนั้นไม่บอกชื่อระบุชื่อมาด้วยเขาก็บางคนเขาก็แบบลงเขาก็อ่านหนังสือไม่ออกเขาก็ไม่รู้ว่าคนนี้ชื่ออะไรครับ
อืม
เขาก็เพียงแต่ว่าจำหน้าได้แค่นั้น
อืมอืมมีการโดนเอามือไพล่หลังด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
มัดตกลงมัดด้วยเชือกหรือพลาสติกอะคะ ที่มัดหลังอะ
แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่คน
ผมไม่ได้โดนครับ
อืมอืมแต่คนที่โดนนี่เป็นเชือกหรือพลาสติก
เขาว่าบางคนก็เป็นไม่ได้แก้ละพลีเหมือนกัน ไม่ได้แก้ละพลีเหมือนละ อ๋ออาจจะบางคนเป็นเชือกบางคนก็เป็นหนวดกุ้งครับ อย่างที่เขาเรียกกันว่าหนวดกุ้งหนวดกุ้งครับ
หนวดกุ้งอ๋อ หนวดกุ้งที่เป็นสายเคเบิลอ่ะอันเนี้ย
ครับครับพอมันนั้นครับ พอลงมาใกล้ถึงลานหอเขาก็จะ เอามีดตัดออกอย่างไวนะ
เอาออก
ใครโดนเก็บบ้างและเก็บไปเพื่ออะไรสำคัญที่สุดเท่าที่ทราบเนี่ยทุกคนไม่ยินยอมโดยสมัครใจนะครับแต่อาจจะยินยอมโดยจำนวนหรือโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะยังสื่อสารกันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับในส่วนนี้ครับผม
ซึ่งการตรวจ DNA ต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าตัว
ต้องยินยอมครับถ้าต้องยินยอมแต่ ในการยินยอมเนี่ยจะต้องยินยอมในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับประเด็นแห่งคดีนะครับ
อืม
ซึ่งก็เหมือนที่เราพูดตั้งแต่ต้นว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตรวจ DNA หรือเก็บสารพันธุกรรมอะไรเลย
อืม
ฉะนั้นความยินยอมตรงนี้เนี่ยมันจะสิ้นผลไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตทางกฎหมายอยู่ นะครับ